ฉันอยากไปโบสถ์หลังนั้นน่ะทำไงจะไปได้ โอ้ยแต่แล้ว เฮ้ย รู้สึกหลงรักประเทศนี้มั้ง เฮ้ย ดูดิ สวยอะ How can I go? ก็เจอนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่ด้วยแหละ พอมีนักท่องเที่ยว เขาก็มีพูดภาษาอังกฤษได้อยู่เด้อ เห็นไหม โอ้ย สวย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  อิจฉาฉันไหมล่ะ เออ คนบ้าบออะไรก็ไม่รู้ มีความสุขบ้าๆบอๆไปทำวันๆไปพาไปเที่ยว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพาไปพาไปพาไป ตามมาจ้าเพื่อนๆ อีฉันจะพาไปเที่ยว รอบๆเมืองนี้ เดินหลงก็กลับแค่นั้นแหละ กลัวเลย ฉันก็ไม่แปลกใจหรอกเวลามีคนเกลียดฉัน <laughs> คนบ้าอะไรมันจะมีความสุขเกินเบอร์ คือพอวันหยุดปุ๊บ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็บังคับน้องที่อยู่ด้วยกัน นางก็ไม่เคยไปไหน อีฉันงัดนางออกมาจาก <laughs> ที่นอน เธอไปกับฉันเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย อีหยังที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็ต้องเรียนรู้ การที่เฮาย่างไปข้างหน้าเรื่อยๆ เปิดโอกาส เปิดโลกใหม่ๆเรื่อยๆ เฮาอาจสิเจอเนื้อคู่แม่นบ่ อันนี้มันของสำคัญ นี่ล่ะ สาเหตุที่ย่างแล่นรอบเมือง จนป่านนี้ข้อยยังหาบ่ได้บ่มีผู้ใดถามข้อยจักคน ก็มีเพื่อนแนะนำว่า ก็เล่นบาดูดิ แต่อีฉันอะไม่มีเวลาเล่นไง คือแค่ทุกวันเนี้ยหนังเกาหลีก็ไม่ดูละ ไหนจะเรียน ไหนจะเที่ยวอีก เออ ดูดิ จะเอาเวลาไหนไปเล่นไปคุยผู้บ่าวใช่ปะ ตูเดินได้ทั้งวันเลยเนี่ย เห็นไหมนี่ไง ชีวิตหาความสุขให้ตัวเองก็ง่ายๆแค่นี้เอง คิดอะไรเยอะแยะมากมาย คิดเยอะปวดหัว วันต่อวัน เจ้าหนี้เราเป็นหนี้เขา เขาต้องปวดหัว เพราะว่าถ้าเราหาเงินใช้หนี้ไม่ได้ เขาก็จะกลุ้มใจไม่มีเงิน เขาก็จะคิดว่า มันจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้กูวะอ่ะใช่ไหม เราจะไปเป็นปวดหัวทำไม เราเป็นหนี้เราจะไปคิดมาก ดูดิ ที่นี่เขาน่ารักนะ ตายายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจูงมือกันเดินอุ้ยน่ารัก ดูดิ อุ๊ย ฉันอยากไปตรงนั้น Dobrý den. โอ้ เห็นไหม ถ้าเธอไม่เดินมา เธอก็จะไม่เห็น ถ้าเธอไม่เปิดโลกให้เธอ เธอก็จะไม่เห็นอะไร ฮะ ดู สวยไหมอะ สวยดิ ดูดิ เห็นทั้งเมืองเลย คนเริ่มมองฉันแล้วล่ะ ว่าอีบ้าเนี่ยเป็นใคร <laughs> ไม่เป็นไร ฉันสวย คนมองได้ ไม่มีปัญหา ใครอยากมองก็มอง <sighs> อุ้ย มีแดดด้วย เฮ้อ พิงกี้ เธอไม่ตามฉันมา เธอรู้เรื่อง โอ้ อนุสาวรีย์อะไรก็ไม่รู้เนอะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยเดินถ่ายรูป เห็นไหม สวยงามอร่ามตาเด้อจ้า สวยแบบหนาวๆ เย็นๆ น่ะเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะ พอมันหนาวมันก็จะเดินได้ไกลๆ โอ้ย นู่นไง โอ้ย สวยมาก ฉันอยากไปตรงนั้นจัง ทำไงจะไปได้ How can I go there? อ้าว มันมีคนพาไปแล้ว เดี๋ยวจะได้ตามไป